พ่อแม่หรือผู้ใหญ่แบบไหนนะที่น่าจะส่งผลในการสร้างตัวตนมายาหรือ codependent self ให้กับเด็ก พ่อแม่ที่เป็นแบบนี้จ้ะ อันแรกก็คือ เวลาที่ ลูกเห็นเขากลับมาบ้านเนี่ย มันคาดเดาไม่ได้ว่าวันนี้จะอารมณ์ไหน และเขาก็คอยที่จะเป็นคนชี้ถูกชี้ผิด โดยที่มันมั่วไปหมด โดยที่แบบไม่รู้ว่าจริงๆวันนี้คือผิดหรือถูก เพราะว่า ขึ้นอยู่กับอารมณ์ แล้วก็ ทำให้เด็กสับสน <coughs> อันนี้คือพ่อแม่ ที่ทำให้เด็กเนี่ยไม่แน่ใจว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น และท้ายที่สุด เด็กก็มักจะเกิดภาวะบางอย่างที่เขาเรียกว่า นำอ่ะ ก็คือ ด้านชาแล้วก็ไม่อยากสนใจแล้วว่าวันนี้จะเป็นยังไง เพราะว่าในเมื่อมันเดาไม่ถูก เนาะ หรือ เผด็จการใช้อำนาจ เนี้ยบไปหมด เพอร์เฟกต์ทุกอย่าง คิดว่าตัวเองถูกเสมอ สิ่งที่ตัวเองคิดและสิ่งที่ตัวเองกระทำ รู้สึกว่านั่นน่ะคือความถูกต้องเพียงฝ่ายเดียว คนอื่นแบบ คิดไม่เหมือนตัวเอง คนอื่นไม่เห็นดีเท่ากับตัวเองอย่างเงี้ย ผู้ใหญ่อีกแบบหนึ่งที่พ่อแม่ที่มีความขัดแย้งมากเกินไป โดยที่พ่อแม่ไม่มีความอารมณ์อร่วยต่อกัน เฝ้าตัดสินแล้วก็ทะเลาะกัน ว่าอีกฝ่ายหนึ่งแย่อย่างนั้น อีกฝ่ายหนึ่งแย่อย่างนี้ จนกระทั่งในบ้านเนี่ยมันเคออสหรือสับสนวุ่นวายมาก แล้วเด็กรู้สึก ไม่สงบ จนกระทั่งรู้สึกว่าไม่อยากที่จะยุ่งเกี่ยวกับที่บ้าน ไม่อยากยุ่งกับที่บ้าน หรือแม้กระทั่งพ่อแม่ที่อาจจะไม่ได้ทะเลาะกันโวยวายนะ แต่เย็นชาต่อกัน แล้วเด็กๆรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ทำให้ไม่อยากอยู่ที่บ้าน ไม่อยากจะเข้าใจ และเขาก็เลยตัดการรับรู้เรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ที่มีต่อพ่อแม่ไปซะ เนี่ยก็ทำให้เกิดตัวตนมายา ที่เด็กก็ไปฉายบางสิ่งบางอย่างที่เขาก็ ไปเรียกร้องหาความรักความสนใจจากผู้อื่น ก็จะมีพ่อหรือแม่อีกแบบหนึ่งที่คิดว่า เขาทำอะไรก็ได้ เพราะว่าท้ายที่สุด เด็กก็ไปไหนไม่ได้ ก็ต้องพึ่งเขาตลอด เพราะว่าเด็กพึ่งตนเองไม่ได้ แล้วก็ทำกับเด็กเหมือนกับว่าเด็กไม่สามารถที่จะพึ่งตนเองได้ เนี่ยแหละที่ทำให้เด็กก็เริ่มรู้สึกว่าเขาก็กลายเป็น codependent ก็คือเหมือนสร้างมายาบางอย่างที่ต้องการเรียกร้องความสนใจหรือต้องการให้ผู้คนยอมรับเขาในโลกภายนอก มากเกินไป พ่อแม่ที่อีกอันหนึ่งก็คือ ไม่ว่าลูกทำผิด ก็ยังคอยยกย่องเชิดชูเพื่อที่จะเอาใจ จนกระทั่งลูกรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่มันขัดแย้งกับตัวเองกับโลกภายนอก อันนี้ก็ทำให้เกิด codependent พ่อแม่ที่ดับฝันลูกตลอด ลูกอยากจะทำอะไรก็คอยบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ แล้วก็ทำให้ความอยากหรือความตั้งใจอะไรของลูกเนี่ยหายไป พ่อแม่ที่เอาแต่ใจเอาแต่อารมณ์พอไม่ถูก พอตัวเองทำไม่ถูกก็ เอาแต่โทษคนอื่นหรือเรียกร้องให้เด็กต้องรับผิดชอบ เช่น ตัวเองเดินไปเตะอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วอารมณ์ไม่ดีก็โทษว่าทำไมถึงวางไว้แบบนี้ทำไมถึงทำแบบนี้ ก็เอาแต่โทษคนอื่น อย่างเงี้ยก็จะทำให้เด็กเกิด codependent ได้เหมือนกัน หรือ ไม่ชอบให้ลูกพูดอะไรที่ไม่ดีกับตัวเอง ต้องการให้เขายกย่องเชิดชู ตัวเองต่อหน้าคนอื่น ห้ามพูดเรื่องไม่ดีของตัวเองนะ อะไรอย่างเงี้ย หรือพ่อแม่ที่ ทำให้ลูกเนี่ยคอยเฝ้าฟังว่า วันนี้เขาทำดีไหม ยกย่องเขาหรือให้รางวัลเขา แล้วลูกจะได้รู้สึกภูมิใจแล้วรู้สึกว่าได้ทำดี เวลาที่เป็นแบบนี้ มันก็ทำให้เด็กเนี่ย ไม่เห็นคุณค่าในตัวเองในสิ่งที่ทำ แต่คอยพึ่งว่าจะมีคนชมฉันไหม จะมีคนรู้สึกภูมิใจไหม คนจะว่าฉันทำดีทำถูกไหม เราเด็กจะไม่รู้ตัวเอง แต่คอยฟังเสียงผู้ใหญ่ว่าจะบอกว่ายังไง แล้วอันเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบต้องบอกเลยว่าสมัยตอนที่นาเป็นเด็กเนี่ย อันเนี้ยเป็นพฤติกรรมที่นาไม่เคยเข้าใจเลยนะ แต่นารู้สึกว่า มันเป็นพฤติกรรมที่ทรมานมาก อย่างเวลาที่เชงเม้งหรือรวมญาติญาติบรรดาญาติญาติเนี่ยก็จะเป็นคนจีนที่แบบว่า ไม่รู้อ่ะ เขาจะเหมือนกับจะต้องแหย่เด็กสักคนหนึ่งหรือล้อเลียนเด็กสักคนหนึ่งแล้วก็นั่งขำนั่งหัวเราะกันแล้วก็รู้สึกว่ามันสนุก ซึ่งนารู้สึกว่ามันไม่สนุกเลยอ่ะ แต่ก็จะมีผู้ใหญ่ที่ชอบทำอย่างเงี้ยกับเด็กแล้วคิดว่ามันไม่เป็นไรล้อเล่นแต่มันไม่ล้อเล่น แล้วบางทีเนี่ยพอเด็กคนนี้โตมาเป็นผู้ใหญ่เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็พยายามแกล้งล้อเลียนคนอื่นโดยที่เขาก็ไม่รู้ด้วยว่ามันทำให้คนอื่นเสียใจ เนี่ยก็เกิด codependent self เกิดขึ้น พ่อแม่ที่ปฏิเสธอารมณ์เย็นชาหรือดุลงโทษเวลาที่เด็กแสดงอารมณ์เช่นหยุดร้องไห้เลยนะพอเลยนะแล้วก็เกรี้ยวกราดใส่ทั้งที่เด็กจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เจ็บปวดแต่และไม่มีใครเข้าใจเขาแต่พ่อแม่ก็ยังเลือกที่จะเย็นชาแล้วก็ดุเพิ่ม หรือ บ้านที่เงียบไม่พูดต่อกันยุ่งทำงานทั้งวันไม่มีใครมาคุยกันมากเกินไปจนกระทั่งเด็กเกิดความเคว้งคว้างแล้วก็เกิดตัวตนมายาขึ้น อันนี้ก็เป็นบทสรุปเนาะ